สวัสดีค่ะมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการวันหยุดสุดๆวันนี้นะคะเราก็อยู่บ้านที่ <laughs> เราอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เราอยู่กันที่บ้านของดิวและหยกนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพากันไปดูที่บ่อปลานะคะ ที่เลี้ยงบ่อเป็นปลาทับทิมนะคะ เชิญตามมาดูได้เลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นที่ของเทศบาลค่ะ คือว่าอันนี้นะคะคือเหมือนกับเทศบาลก็มาทำที่พักน้ำประปาไว้ตรงนี้ค่ะ แต่ว่าเสียรายได้ไป2 ล้านนะคะ แต่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ค่ะ อันนี้ไม่มีอะไร อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นบ่อลึกประมาณ 5 เมตรค่ะ ลึก 5 เมตรนะคะ ความกว้างของบ่อนะคะ ประมาณ 3 ตรงนี้เป็นปลาตัวใหญ่เลยนะคะ ถัดมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นบ่อปลาทางนั้นนะคะ จะมีรูสำหรับสมมติว่าตัวเล็กนะคะ สามารถลอดผ่านมาอยู่ตรงนี้ได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนที่อนุบาลปลานะคะ ตรงนี้จะมี น้ำตื้นค่ะ ประมาณ1 เมตร ไปค่ะ ต่อไปเราจะไปดูก้นครัวกันนะคะ ว่าเขาทำอะไรกันอยู่ค่ะ เชิญ
ตอนนี้เข้ามาในบ้านดิวแล้วนะครับ นี่ที่พวกเรานอนกันตอนกลางคืน โทรทัศน์ที่ได้ดูกัน เราจะเข้าไปในครัวกันแล้วนะครับ ตอนนี้
แจ็คไป ทอดปลาไปสงสาร
เออไม่สงสารฉันบ้าง
ตอนนี้คนทอดปลาเหนื่อยแล้วบ่นอย่างเดียวเลยครับ เวลากินก็กินแต่เนื้อ
นะคะเชิญดูทางนี้ก่อนค่ะ เชิญดูค่ะ อันนี้นะคะที่เราได้มาจากเปลือกมะละเขียว
อุ้ยนี่นะครับ
ต่อมานะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมานี้นะคะที่เราเตรียมไว้นะคะ
ต่อมาก็วิ่งหนีเลยค่ะ
อันนี้คือ
ต่อมา
เครื่องที่เราจะทำน้ำพริกอ่องนะคะ น้ำพริกอ่อง yes ส่วนนี้นะคะ
แม่ครัวค่ะแม่ครัว
แม่ครัวอะไรคะ
แม่ครัวทอดปลา
แม่ครัวกระดานนะคะ
ทำไมถึงกระดานนะครับ
แม่อันนี้เหรอคะอ๋อ
ครับ
ข้างล่างค่ะเท่ากัน
พอดีว่าคือ ยังไงเดียวคะโอ้ยอย่าบอกเลยค่ะสงสารเขานะคะ
มันที่รู้กันอยู่นะคะ
ยังได้
อันนี้นะคะเป็นที่สำหรับเตรียมอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ ฆ่าชีวิตปลานะคะ คือ <laughs> ตอนนี้ปลาเราเสียชีวิต
แจ็คครับแจ็ค16ศพนะครับ
ตอนนี้เราเสียปลาเราเสียชีวิตไป16รายแล้วนะคะ โดย 15เหรอคะ
15 เพราะว่าเมื่อวาน7วันนี้ 8
อ๋อ 15รายนะคะ คือฆาตกรตัวยงนะคะ คือใครคะ
แจ็คสไปโร่
สุบันค่ะโอ๊ยไม่ใช่อันนี้คือผักนึ่งนะคะ ที่เราจะมากินกับน้ำพริกอ่องค่ะ คนนี้ใครเอ่ย
แม่พี่ดิวเองครับ
เอาแม่พี่ดิวนะคะ เป็นเจ้าของบ้านนะคะ ที่สำหรับที่ให้เรามา หลับหัวหลับลูกหัวนอนกันนะคะที่บ้าน
ปลาเมื่อกี้กรอบตอนนี้เหี่ยวหมดแล้วครับดูหน้าคนทอดก่อนนะครับ
เหี่ยวนะครับเหี่ยวแล้ว
มาดูที่หลับที่นอน
โตแล้วแหละ
เชิญเลยค่ะ
อ๋อเปิดต้นมาทำร่างนี้
นี่ที่อะไรอ่ะ
อันนี้คือคุณแต๋วนะคะ
บ้า
อ๋อ อันนี้นะคะ เป็นทั้งสถานที่ดูทีวีรับแขกแล้วก็ที่นอนนะคะ ได้หมดเลยค่ะ อันนี้นะคะที่สุดท้ายที่หมอนที่แรกใบสีขาวนี้นะคะ จะเป็นที่ของสุบันค่ะ นี่สุบันนะคะ สุบันแกจะนอนตรงนี้นะคะ แต่ว่าสุบันค่ะมาเข้าไปสองที่คือตรงนี้นะคะ ทำให้เพื่อนนะคะ โดยสุวรรณมณีนะคะ ได้นอนริมสุดตรงนี้ค่ะ
โอ้เรียกที่เต็มเลยอ่ะ
คือตกที่นอนเลยนะคะ ตื่นมาปุ๊บผ้าห่มหายค่ะ ดูดิฉันนะคะ ยุงกัดเป็นตุ่มเลยนะคะ
คืนแรกนะครับเจออึ่งอ่างครับ
ยอมคืน คือแรกเจออึ่งอ่างนะคะ วิ่งตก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 
ทำไมผ้าเยอะจังครับ
อ๋อผ้านี้นะคะคือว่าแม่ของน้องดิวนะคะเขาเป็นรับจ้างซักแล้วก็รีดนะคะซักอบรีดอะค่ะ
พูดเร็ว
อืม
No no
น้องอะไรดิว
หลังใหญ่ไหนอ่ะเนี่ย
no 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 ไปอยู่กลางหลังคา
นั่นเล่นเลยนะ
นั่นน่ะดู
อะไรอ่ะต่อ
อุ้ย
ต่ออีกละสองลังแล้ว
อ๋อ
ไหนต่อ
นี่ถ้ารังผึ้งน่าจะดีกว่านี้เนาะ
บนนู้น
น่าดู
นอนตรงนี้แล้วก็น้ำผึ้งย้อยลง
เอ้ยมันทำรังเหรอ
นอนนั่นน่ะเพิ่งเห็นนะดูตามเลยกัน
เอาซูมเลยครับ นี่จะมีอีกรังหนึ่ง
ไม่ได้คว้าง
เจ๊ เจ๊ถ่ายบริเวณหน้า
แจ๊คอีกรังหนึ่งอยู่ตรงนี้มาดูเร็ว
นี่คือรังต่อนะครับเดี๋ยว
นี่ตรงนี้ด้วยรังหนึ่ง
น่ากลัวอย่างมหาศาลบ้านนี้ยังทุกอย่างที่เป็นสัตว์เลี้ยง
นู่นบินกันเต็มหมดแล้วเห็นไหม
อ๋ออันนี้มันเปิด
พอจบตรงนี้
เฮ้ยร้อน
ไปตาไม่เอา
อ่ะ
ขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
พูด
ไหนพวกมีเกียรติ
เอาละค่ะ กลับมาในห้องส่งกันอีกครั้งนะคะ เมื่อกี้เราก็ออกไปนอกสถานที่กันเรียบร้อยแล้ว นี่ก็มันเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ กับวันหยุดสุดๆของเรานะคะ ค่ะ เอาจบ
ครับเราต้องขอสนับสนุนขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับ
ผู้นำ
เปหอมเพชรผ้าเรียบ
วัสลีน Healthy White Skin Lotion Whitening
แค่แป้งเด็ก อะไรวะ
เป็นเด็กเคไฮลามิน
ไฮโปคัลเลอร์เจนิก
ที่จาจักรแล Oriental Princess
เชลได
แพนทีนโปรวีผมนุ่มลื่นสลวย นุ่มกว่าที่เคย
แล้วเครื่องนี้
โนเกีย
แบล็คเบอร์รี่ นี่ไวเบอรี่
แบล็คเบอร์รี่1111มีแล้ว
อ่ะ
ลอรีอัลโฟมล้างหน้าที่มีคุณภาพขายดีเป็นอันดับหนึ่ง
ใช่แล้วจะหน้าเหมือนพิธีกร
การนิเย่อันดับหนึ่งในเอเชียเหมาะสำหรับผิวคนเอเชียเท่านั้น จอห์นสัน จอห์นสันแอนด์จอห์นสันใช้แล้วหน้าแห้งค่ะ พักที่พิงที่อาศัยของเรานะคะตั้งแต่วันมาจนถึงวันสุดท้ายของงานค่ะ
ใช่ ครับ
ไม่สวัสดีคุณ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
รู้สึกจบรายการรู้สึก
เชิญเจ้าของบ้านมาตอนนี้
เชิญแขกรับเชิญ
ก็จะเป็นการปิดท้ายรายการแล้วนะคะปลาหมดไป15 ตัวแล้วค่ะ
เสียชีวิตไปแล้วเราต้องกลับไปทำบุญกัน
รู้สึกไงบ้างครับเพื่อนมาบ้าน
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ กล้องจะไปจับแมลงนะคะ พอดีว่าเมื่อวานฝนตก เป็นไงบ้างคะเมื่อกี้ที่ว่าเพื่อนมาที่ว่า เพื่อนมานอนที่พักที่บ้านสอง ดีใจมากเลยค่ะแต่ว่า หน้าบ้านมากเลยค่ะ นอนแล้วเข็ดเอวหมดเลย
เอวเหรอ
ค่ะใช่เลยค่ะ
ไม่ทราบว่าถ้ามีโอกาสหน้าเนี่ยจะรับอีกไหมอะคะ
จะรับอีก เจอนะคะ
ไม่หลับ
ไม่หลับค่ะ
เป็นดิฉันหลาบแล้ว
หลับแต่คืนแรก
คืนแรก
ไม่หลับค่ะทนได้
พอดีท่านมาว่าดิฉันก็คือบอกปลานี้ก็คือแช่งแรงตั้งแต่วันแรกค่ะ
ก็วันนี้ก็ มาถึงวันสุดท้ายแล้วแล้วก็อยากบอกว่าสนุกมากๆเลย ถูกไหมครับ
สนุก ก็ครั้งนี้นะคะ สมาชิกของเรานะคะ ก็จะมีคุณป้า
ครับครับ
ม ดิวดิวค่ะ ส่วนดิฉันนะคะกิ๊กค่ะ แล้วก็
ตากล้องชื่ออะไรครับตากล้อง
ที่ขาดไม่ได้นะ
ตากล้องค่ะตากล้อง
ฆาตกรนะคะฆาตกรคือคุณน้องแจ็คแจ็คสไปโลเย่
แจ็คสไปโร่ค่ะ
สุดท้ายนะคะ
คนทอดปลาอีกกับคนทอดปลา
กลับไป อีกครั้งหนึ่งค่ะ
คนทอดปลานะคะ
สุดท้ายนี้นะคะ
สุดท้ายนะคะ
ขอเชิญให้เพื่อนๆไปทำอะไรต่อได้เลยค่ะ
โอเคพบกันใหม่กับวันหยุดสุดๆในวันหยุดครั้งหน้านะคะ
ครับ สุดๆข้างหน้านะครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ